สวยจนเขมรต้องล็อกมง มะรา ลุตฟี Miss Planet International 2024 แท้จริงแล้วมีดีกรีไม่ธรรมดา เรียกได้ว่าสร้างความฮือฮาไม่น้อย เมื่อดร.มะรา ลุตฟี ชาวเอมิเรตส์ได้สร้างความภาคภูมิใจให้กับประเทศ หลังจากคว้าตำแหน่ง Miss Planet International 2024 ที่จัดขึ้นในประเทศกัมพูชา เมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยเธอได้รับการยอมรับจากคณะกรรมการ และผู้ชมในฐานะตัวแทนที่โดดเด่นของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ด้วยความงาม ปัญญา และความสามารถที่หลากหลาย ตามคอนเซปต์ของการประกวด ซึ่งนอกจากนี้ในโลกออนไลน์ ดร.ลุตฟียังเป็นผู้ทรงอิทธิพลที่มีผู้ติดตามมากกว่า 1.5 ล้านคนบน Instagram และ 800,000 คนบน Snapchat ซึ่งดูเหมือนว่ากัมพูชาจะใช้กระแสจากความโด่งดังในโลกออนไลน์ของเธอ ซึ่งมีคนติดตามในโซเชียลมีเดียเกิน 2 ล้านคน มาโปรโมทในการประกวด และทำให้ประเทศเขมรเป็นที่รู้จักมากขึ้น ล่าสุด ดร.ลุตฟีไม่เพียงแต่มีบทบาทในการประกวดนางงามเท่านั้น แต่ยังเป็นแพทย์หญิงที่เชี่ยวชาญในการบำบัดด้วยเซลล์ต้นกำเนิด และเป็นผู้บุกเบิกการรักษาด้านนี้ในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์และมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาด้านเทคโนโลยีการแพทย์ผู้ช่วยเหลือผู้ป่วยทั้งในประเทศและต่างประเทศ ที่ผ่านมาเธอยังใช้แพลตฟอร์มเหล่านี้เพื่อช่วยเผยแพร่ความรู้ทางด้านการแพทย์ ความงาม และการดูแลสุขภาพ รวมถึงไลฟ์สไตล์ที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ติดตามทั่วโลก นอกจากบทบาททางด้านการแพทย์และการประกวดนางงามแล้ว ดร.ลุตฟียังเป็นนักเคลื่อนไหวด้านสิ่งแวดล้อมและความยั่งยืน โดยเธอใช้ตำแหน่งในการสนับสนุนโครงการเพื่ออนุรักษ์ธรรมชาติ และปลูกฝังจิตสำนึกในการดูแลโลกด้วยสำหรับการประกวด Miss Planet International จัดขึ้นด้วยจุดมุ่งหมายร่วมกันในการส่งเสริมการอนุรักษ์โลกและชีวิตมนุษย์ตามหลักของสหประชาชาติ ภารกิจของโครงการคือการสร้างแรงบันดาลใจและส่งเสริมผู้เข้าประกวดที่ปรารถนาจะเป็นแบบอย่างที่ดีในชุมชนของตนและทั่วโลก ส่งเสริมการเปลี่ยนแปลงทางด้านสังคมที่เสริมสร้างความรักต่อทุกคนและความเคารพต่อสิ่งแวดล้อม โดยการประกวดก่อตั้งเมื่อปี 2019 โดยมินฮาริมัสหรือที่รู้จักกันในชื่อเฮลี่อามิน ประธานและโปรดิวเซอร์ ร่วมกับเพโดและฟรานซิสโก ซึ่งเป็น CEO ในการประกวด Miss Planet International ครั้งแรก จัดขึ้นที่โรงละคร Diamond Island เมื่อวันที่ 1 มีนาคม ในกรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา โดยมีประเทศสมาชิก 39 ประเทศเข้าร่วมการประกวดในครั้งนี้ โดยโมนิกเบสจากอเมริกาใต้คว้ามงกุฎ Miss Planet International ไปครอง ผู้ชนะการประกวด Miss Planet International ประจำปี 2019 ได้รับเกียรติให้เป็นทูตเยาวชน จากหอการค้าของเมืองที่เธอทำงาน และได้รับการเป็นสมาชิกของหอการค้าลาตินอเมริกาแห่งซีแอตเทิลเนื่องจากเธอทำงานด้านมนุษยธรรมระหว่างประเทศ ในช่วงปี 2020 และปี 2021 เนื่องจากการระบาดของโควิด -19 ทั่วโลก Miss Planet International จึงไม่ได้เป็นเจ้าภาพการจัดประกวด จนกระทั่งในปี 2022 Miss Planet International จึงได้ประกาศเจตนารมณ์ที่จะจัดการประกวด Miss Planet International ในยูกันดา แม้ว่าจะมีประเทศสมาชิก 68 ประเทศ ที่ลงทะเบียนแล้วภายในเดือนพฤศจิกายนเมื่อปี 2022 แต่การประกวดไม่สามารถจัดขึ้นได้ เนื่องจากหลายประเทศถอนตัวด้วยเหตุผลต่างๆ ความกังวลเกี่ยวกับความปลอดภัย และความมั่นคงอันเนื่องมาจากการระบาดของไวรัสอีโบลาทำให้ผู้เข้าประกวดหลายคนถอนตัวเพียงแค่ไม่กี่วันก่อนงาน ส่งผลให้งานทั้งหมดล้มเหลว และมีค่าใช้จ่าย และการจองประมาณ 5 ล้านดอลลาร์ ส่งผลให้งานที่วางแผนไว้ในยูกันดาถูกยกเลิก และการประกวด MPI จึงถูกย้ายกลับไปที่กัมพูชา ซึ่งจัดขึ้นในเดือนมกราคมในปี 2023 ที่โรงละครไดมอนด์ไอซ์แลนด์ในกรุงพนมเปญ